สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ใส่เบ็ดแล้วครับผม ไปหาปลาใส่เหยื่อปูนะครับ เบิ่งอุปกรณ์ของเฮาสิมีหยังแน่นะครับ เบิ่งกันนะครับ ซึ่งต้องเตรียมไว้ครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือคันเบ็ดครับ นี่แหละครับเบ็ดครับ มีความยาวนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 100 กว่าหลังนะครับ มีความยาวอยู่เมตร 80 เซนนะครับ อันนี้เอาไปสำรองไว้ครับ อันน้อยๆนะ มันเมตรเศษๆนะครับ นี่แหละครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับยามมื้อคืน อุปกรณ์เรืองแสงสติกเกอร์นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันต่ออีกว่าใส่เหยื่อหยังครับ คือเหยื่อปูนะครับ พี่น้องครับ เหยื่อปูครับ ใส่ปูขนาดพองามพอเหมาะนะครับ นี่ครับ เหยื่อปูครับ จุดประสงค์คือเอาปลาค่อล้วนๆนะครับผม ปลาซิวปลาสร้อยบ่กล้ามาตอดแน่นอนครับ มั่นใจครับ นี่ครับเหยื่อปูครับ บ่แม่นน้อยๆโตนะครับ ขุดอยู่สองมื้อไปเลยครับ บ่อยากกินก้างครับ อยากกินปลามีเนื้อว่าซั่นครับ ปลาค่อครับผม อันนี้กำลังล่อกัน ไปกันหลายคนนะครับ นี่ครับปูครับพี่น้อง ปูครับ ครับ มื้อนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วครับผม นักล่าครับ เหยื่ออีปูครับผม นี่มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ นักเหลืองครับ ผู้ใหญ่บ้านก็มานะครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่หมานนะครับผม เบิ่งในรถว่ามีหยังกันครับ ซ้ำย้ายบ้านแล้วครับพี่น้อง ไปอย่างมืออาชีพครับ เหยื่ออีปูครับพี่น้อง เหยื่ออีปู กินแต่ปลาค่อครับ บ่ได้กินปลาเข็งปลาสร้อยครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์ครับ คันเบ็ด หม้อข้าว หม้อน้ำ หม้อแกง ต้องให้พร้อมครับผม อย่าให้อึดให้อยากครับผม ผู้ใหญ่หมานดูแลเป็นกันเองขนาดนะครับ ของมันเป็นของมองน้อยๆนะครับ ไปบักใหญ่เลยครับ กะว่าเอามาบักคักๆเข้าไป มันหม้อน้อยนี่ หม้อบักใหญ่พุ่นละปะ ครับผม
ใส่ผมลงไป ผักกระแยงก็มีแล้ว หาอยู่หากิน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พากำลังเดินทางนะครับ ไปทุ่งใสกับผู้ใหญ่ นำทีมโดยผู้ใหญ่หมานนะครับ ตำบลหงส์ทำนบ บ้านโคกไม้แดงนะครับผม ไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง ไปใส่เหยื่ออีปูรอบผู้ใหญ่ว่าซ่าน ครับ มา ตรงมา ตรงมา ตรงมาเลย
โอ้ใส่หักสัตว์เลยว่ะ
นี่ก็ได้มาฮอดหม่องแล้วครับผมได้อยู่หม่องเซาแล้ว หลังจากที่ มัววนกันอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงได้เนาะผู้ใหญ่เนาะ ครับผม เพราะว่าที่นี่เป็นที่หม่องใหม่นะครับ ที่บุกเบิกครับผมเหยื่ออีปูตายปะ บ่ตายนะครับ แต่เหย้าครับพี่น้องเหย้า <laughs> นะครับพร้อมแล้วครับ
ขี่รถออกมันโคตร ไกลไปไกลมาก
ครับวันนี้ก็มาแบ่งกำลังกันเรียบร้อยแล้ว นายเลี้ยงก็พร้อมแล้วครับ วันนี้มาพามาเบิ่งทำเลนะครับผมทำเล
อย่าเอาดนตรีที่จะได้คึกคักลงเลย
นี่นะครับ
จะได้เห็นสารเลย
เป็นจุดศูนย์กลางนะครับห้องสะพานเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อที่จะต้องการที่ข้ามไปฝั่งพุ่น ซึ่งแบ่งกำลังเป็นสองฝ่ายนะครับ อีกฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือเป็นฝ่ายละสองคนนะครับฝั่งพุ่นกับฝั่งพี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อกันไปว่า ตอนนี้เขาก็ต้องย้ายเบ็ดก่อนครับย้ายเบ็ดก่อน อะไรก็เป็นนี่ครับ มาเบิ่งตัวอย่างการเสียบเหยื่อด้วยครับนะเรื่องเอาใส่ใส่ใส่
นี่วิธีการก็คือเขาเสียบข้างๆนี่ เสียบข้างๆนี่ เสียบออกก็ค่อยนิ่มๆเฮ็ดค่อยๆเดี๋ยวก็ดองมันจะแตก เสียบนิ่มๆเบาๆค่อยๆค่อยๆหมุนลง
ต้องการอย่าง 7W อย่าง60มเนี่ยมันคือ
นี่ ให้มันดินได้ยังสี่ป่ะนี่ เออให้มันดินได้นี่เบิ้งเบิ้ง บัดนี้ที่ใส่มาเบิ้งเพิ่นมาเบิ้งว่าท่าน
ดินได้ครับ โอเคครับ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 
มาดู
ใส่ไปเลยครับ ระวังหัวซักหัวขวามนะครับ
ปลาให้น้ำมันให้น้ำให้ปูนี่มันถึงน้ำให้ปูนี่ถึงพื้น
ครับ
ให้ปูถึงพื้นเลย
ถึงพื้นดิน
เออให้ปูตกถึงพื้นดินครับ
บ่ตายเหรอ
บ่คันถึงพื้นดินบ่ตายถ้าบ่
โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับ
นี่วิธีใส่อ่ะ
ผมโอ้โหผลงานครับผม ผลงานครับ ครับสวัสดีครับหลังจากได้ปลามาคิดว่าได้ต้มแน่ๆครับทีมงานตอนนี้ ประมาณ3คนนะครับเบ็ดประมาณ400หลังนะครับ ตอนนี้ ไม่ต้องครับ ผมห่างกลับรอแล้ว กะว่าได้ต้มปลาแท้ๆนะครับผมรอสักครู่ครับ เมื่อสักครู่นี้ได้ปลาก็เห็นแล้วครับเลี้ยงหลังนะครับแต่ก่อนหน้านี้ได้อีกตัวหนึ่งผมใส่แค่2หลังนะครับ ต้องติดตามครับเงียบปูครับเงียบปูพี่น้องเงียบปูนะครับ คนก็สัญจรไปมานะครับแต่ผมมาบอกว่าหมองไหนครับ เดี๋ยวสิมีคนมาหลาย มันนี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ผู้ใหญ่
16
16 นาฬิกานะครับผมเป็น16นาฬิกาตอนนี้ก็หลังจากแต่ละคน
4 โมงพอดี 16
4คนนะครับ4คน
ใส่เบ็ดแล้ว
ใส่เบ็ดแล้ว มาโฮมกันนะครับผม4 โมงกว่าๆเองนะครับบางคนก็ได้ปลาคอใหญ่หลายโตบางคนก็ได้ปลา2โตนะครับเราตะครู่นะครับ นี่เห็นว่าครับผลงานครับ นี่ผลงานนะครับ
กล้าไปบ่พูดเลย
นี่ครับพระเอกตัวจริงครับในห้องครับผมนี่นะครับผม
คนลางานอยู่โอ้เขาก็ยานไป
ตัวใหญ่ทำไรล่ะ
ใหญ่บอกตัวใหญ่ซ้ำ โอ้ซ้ำพี่แล้วพี่
พูดนะ
คนลางานอยู่งูเหลี่ยม
งูหยังแต่
งูเหลี่ยมงูหลาม
นี่แหละครับผมหลังจากที่มาแล้วก็มาโฮมมาคุยกัน
น้าเหลืองคือจังมาฮอดนี่แล้วคือจังกลับขึ้น
แล้วยังว่ามันถือเบ็ดมันอีกบ่วะ
วนไป
แต่พอเขาบ่จากกันบอกว่าไอ้นี่มันนั่งอยู่ ไอ้นี่มันนั่งอยู่ฟังกับเมีย
นี่ครับวันนี้ก็ หลังจากที่เราพักกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผมพอดีผู้ใหญ่หมานะครับผมสมชื่อจริงๆครับ
หมานจริงๆ
ครับผมรอสักครู่นะครับมาแล้วเดินมาแล้ว ยังไงครับปลาคอใหญ่เนื้ออีปูครับของแท้ครับสมซื้อครับให้ตั้งซื้อหมานนะครับเห็นยังกับหมานครับ
ปลาตัว
นี่ผู้ใหญ่บ้านครับเข้ามาแดงครับผม นี่ครับผม
ใกล้
ปล่อยเลยปล่อยมันเดินเลย
โอ้โหครับของแท้ครับครับ
โอ้
เนื้ออีปูครับ
สมชื่อหมานนี่หลี
ครับผม ขอบคุณครับผู้ใหญ่บ้านครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับผม เบ็ดครับผม ได้เวลายามเบ็ดคือเก่าครับ เวลายามเบ็ดครับพี่น้อง ติดเป็น ติดบนเอาติดตัวนี้ โอ้ติดครับพี่น้อง นี่เป็นไงครับ แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับผม ปลาคอครับปลาคอพี่น้องปลาคอ มันปลาเข็งแท้ละเงี้ยอีปูครับพี่น้องเงี้ยอีปูสดๆครับยามไปครับผมยามไปอีก เอาละบอกขึ้นปากนุ่มนับนุ่มนับโดนหรือมั้งเนี่ยนั่นบ่ เอาร้อนมีร้อน บ่ได้มันเสมอไปดอก มีก้อยมีลาบพี่น้อง หมดละ อิ่มซิ่ง บานไม่หลุ่นไปมืดแล้ว ว่ากันไหมครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับผม ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วทีมงานกำลังพยายามเบ็ดกันค่ำคืนมากนะครับผม กำลังจะช่วยกันว่า ผู้ใดจะได้หลายก้อนโมนะครับ ทั้งหมด 3 คนที่ไปกันนะครับผม รู้ไม่ได้หลายผู้ใดได้หลายก้อนโมนะครับผมผู้ใดยิ้มมันก็กันนะครับกำลังเดินทางมา เห็นแต่ไฟแดงเห็นแต่ไฟหุ่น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 อยู่หุ่นนะครับเนาะรอสักครู่ครับผม ตอนนี้ก็ได้กำลังจะต้มปลาครับแต่ว่าผมห่างไว้แล้วผมห่างกลับไปแล้ว ผมมั่นใจว่ามื้อนี้ก็ได้ต้มปลาครับเดี๋ยวชมกันครับว่าต้มปลาใส่อีหยังถึงจะแซ่บครับผม รอสักครู่นะครับติดตามกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มเศษๆนะครับผมยาม40หลังสุดท้ายนะครับผมยามเมื่อคืนนะครับ ติดตามกันนะครับว่า สิบหมานหรือว่าหมานพี่น้อง ไม่ได้อยู่ซื่อนะครับยามคืนก็เฮ็ดเวียกคือเก่านะครับ ครับยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ด
ต้องปักบ่ถึงขึ้นนั่นนี่ ปูมันตาย
เอาพี่เอามาเงี้ยร้อนเงี้ยร้อนเงี้ยร้อน
บ่ร้อนนั่นน่ะ
เฮามายามแล้วเฮามายามแล้ว
นี่สั่นปูมันตาย
เอาเหรอ ครับยามไปเรื่อยๆแล้วครับ เสียบเงี้ยแล้วครับผม หลังจากที่ได้ตอนหัวค่ำนะครับ เสียบเงี้ยแล้วพี่น้อง มันมาเด้อย่างพ่อปู่เอ้ย หลังจากที่ยาม ที่ใช้ไปแล้วรอบเป็นรอบแรกนะครับยามนะครับก็ได้มาคนละตัวสองตัวว่าได้หลายครับ ได้ต้มปลาอย่างที่ว่าปรากฏการณ์ไว้ที่คาดการณ์ไว้คือต้มปลาครับ ต้มแล้วครับดังไฟแล้วครับ
นี่ตัวป่า
ครับต้มปลาครับสองไฟสองไฟ นี่ครับ
ตัวปลาจะต้ม
ครับผมตัวปลาครับสองไฟแล้วครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลไฟอย่างดีครับผม อยู่ทงอยู่หน้าครับพี่น้องปลอดสารพิษล้วนล้วน
หน้าของให้เป็น บอกว่ามันได้นี่แล้วมัน
ครับ ก็จะนี้ไปกับ พร้อมหม้อก็เรียบร้อยนะครับข้างเรียบร้อยแล้ว นะครับต้มปลาครับ มือไก่มั้ง
บ่ได้ไปซองตอนมันถึงจะให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับผม
เอาเลยเด้อนี่เด้อ น้ำเดือดแล้ว
สมควรแก่กาลเวลานะครับผม
นี่จะต้มอย่างเดียวแล้ว ต้มอย่างเดียว
ขัวเก็ดเรียบร้อยใส่ย่างดีแล้วครับผมปลาคอครับมันเป็นปลาเข็งแท้ละ
ว่าปลาเขาหน่อยนะ
เจตนามาเอาปลาคอ
เกือบเต็มหม้อ
อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ เงียครับเงียครับผมนี่คือเงียครับเงียเงียอีปูนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปจะซดน้ำให้
เรียกปู พอกับปลากด
เบิ้งซดน้ำโซนะครับผม ครับผู้ใหญ่หมานก็มา
น้ำคำโต
สมซื้อครับผม ผู้ใหญ่เหลืองกับเหลืองใกล้ใต้แหละครับต้มเสร็จแล้ว
อยากให้ไปท้ายของโต
เดี๋ยวก็ซ้ำเดียว
ครับผม รอสักครู่นะครับบ่เกินต้มปลาบ่เกินใจนาทีก่อน10 นาทีซะ
ว่าจะไฟลุก
ที่มัน
ครับผม
เปื่อยเบิดอยู่เนาะ
ครับผม ครับตอนนี้ก็หลังจากที่ต้มปลาไปแล้วก็คือมีเครื่องปรุงนะครับผม อะไรบ้างครับผม
ผักอีตูลาว
ครับผม
ต้นหอม
ครับ
ผักชีจีน
ครับ
แล้วก็ผักขะแยง
ครับผม
ใส่กันเลยบ่จำเป็นต้องใส่มีดใส่มืออย่างเดียว
ง่ายๆครับผมไม่ต้องมีเขียงวางถอนเนาะ
บ่
ครับผม
นี่ล่ะรสชาติเดี๋ยวนี้ปลามันจังซี่
ครับผม
บ่มีคนโอกาสสิได้กินจังซี่บ่มีคนสิมีโอกาสได้กินจังซี่ดอก
ครับไหนอิชาครับผม เมืองกรุงเป็นเมืองที่อดอยากครับ อยู่นี่บ่ได้อดอยากเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังครับ แต่ผู้ใหญ่ได้ไหม
โอ้ยเศร้าเครียดปะ
เลยอดเอา
ครับ หลังจากปรุงมาใส่ผักมาสักครู่นะครับ
ว่า
ผู้ใดยาก
พอนะครับปลาคอครับพี่น้องเอ
ว่าจะไปก่อน้
ย
ว่าจะ
ตายห้วยห้วยห้วยออกเลย
กินไม่ได้ครับ เอ
ไป้ก่อนผู้เฉยวะ
ย ชาเดีย
ปากผู้ใด
แซ่บครับพี่น้องครับมากินด้วยกันครับผม
ปากผู้ใด
มีทรงเครื่องเลยครับนอกจากมาหากันเท่านั้นครับผมมาเยี่ยมมายามกันเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอปะคำนะครับผมตำบลหูทำงบนะครับโดยดำเนินงานโดยผู้ใหญ่หมานะครับทีมงาน
ถึงมาหยังตั้ง
ขุดอีปู ครับผม ทีมงานอีปูปักเบ็ดนะครับผมทีมงานนี่ครับผมปลาสดๆครับพี่น้องครับ นี่ปลาของผู้ใหญ่ไผ่เนี่ยผู้ใหญ่หมันบ่
ผู้ใหญ่หมานผู้ใหญ่หมาน
บัดเด้อก็ใจไงแต่ว่าผู้ใหญ่หมันเนอะ
เดี๋ยวนายจับเองเบาๆ
ครับ อันนี้เขาไปแค่กันครับต่างคนต่างแค่กันครับปลาคนละโตคนละโตหลังจากที่ยามกันมาได้นะครับผม
ไปย่ำใดจะได้ต้มปลาคนใหญ่
เดี๋ยว
หลังจากที่ยามกันมาได้ก็แบ่งกันคนละโตสองโตนะครับเด้อ
พี่ก่อนนะ สอนออกดู
เอาครับผมเดี๋ยวยังในสดน้ำโซ่ครับครับผู้ใหญ่บ้านสดแล้วครับผมอันนี้ก็ว่าแซ่บบ่แซ่บครับแซ่บบ่ครับ
ตัง
ถามว่าบ่แซ่บ
โอ้ บ่ยกตัวนี้หัวบ่ตีนครับผม <laughs> โทษนะครับ <laughs> แซ่บครับคนว่า
เอาเหลียงเหลียงเหลียง เหลียงส่วนอันนี้เหลียง
ซาซาครับพี่น้องซาซาครับ บ่ได้อึดบ่ได้อยากครับ เราอยู่ในเมืองที่ไม่อดอยากนะครับ ต้องขอโทษพี่น้องอยู่ในกรุงเทพนะครับที่ช่วงนี้ก็บางคนก็ออกไปตลาดก็บ่ได้นะครับผม ครับขอแค่นี้นะครับเดี๋ยวท่านมูครับผมเดี๋ยวติดตามกันว่าหลังจากนี้เฮาก็พยายามเบ็ดต่อเป็นบ่
แมน
โอเคครับผม ยามเบ็ดต่อ
ยามเบ็ดกลับมาก็จะมานอนพุ่นละประมาณตี 4กว่าๆก็จะได้กู้
อ๋อกูครับผม โอ้ มวนมีความสุขครับพี่น้องเอาละเอาละเอาละ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปหลังจากนี้กินเขาวอิ่มปลาคอใหญ่ปลากดกับพองกันแล้วกินเขาวอิ่มแล้วอย่าว่าขี่คานนะครับมันคือเก่าครับพี่น้องนะครับผมทีมงานพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับผม สวมถุงเท้านะครับผม safety นะครับเพราะยังเมื่อคืนนี่ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับผม นะครับผมดูครับ สวมถุงเท้าครับ อากาศก็บ่หนาวเนาะมื้อนี้บ่หนาว
บ่
ครับผมบ่หนาวใครแน่
ใช่ไงอยู่นี่
พอดีพอดี
ครับผม ครับผมกินข้าวอิ่มครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
ตกปลาคอใหญ่
ใครแน่กันนะครับ ที่นี่เขาสิยามรอบนี้ก็กลับมาประมาณสัก3 ทุ่มกับ4 ทุ่มนะครับ
ประมาณนั้นละ
มานอนนะครับผม
ประมาณนั้น
ครับผมเอาครับตอนนี้ก็พร้อมที่เดินทางกันนะครับ
บ่อนน่าสิไปไทยอันตัวของคุณมัน
ครับหลังจากกินข้าวย่ายๆกันไปก็ ยามครับเอื้อนยามครับ มีหลอนมี รุดนะครับที่ผ่านมายังไม่ทันใดนะครับ เดี๋ยวติดตามอีกระยะหนึ่ง ครับเอ๊ะ เอา สงสัยนะครับนี่น่าจะติดแล้วครับปลากดอีเลีย โชว์ ครับผมปรากฏครับ ติดยังวะ ปรากฏครับผมปรากฏ ว่าเป็นปลากดอีหลีครับ โอเคครับโอ้บ่หมานปานใดครับยังมัน 10-20 หลังแล้วเนาะเพิ่งได้เห็นเลยครับ นะเงียงก่อนเลยครับเป็นอันตรายที่สุดครับ เงียอีปูครับโอเคครับพี่น้องตอนนี้เด้อ เรียบร้อยแล้ว โอ้หลังจากที่เดินมากัน กะบ่ปานใดครับรอบนี้ครับผม เอาเบิ่งดู มันปลาอีหยัง โอ้ ปลาคอครับ เสียงผู้ใดปงลงปงลง โชว์นะโชว์นะโชว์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  ผู้ใด ฮะ ครับโอเคละแต่ว่าก็ไงตัวเครื่องแล้ว
งาม
งาม สวัสดีครับกลับมาหลังจากที่ยามเบ็ดรอบเมื่อสักครู่ถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ4 ทุ่ม ก็ได้มา นี่แหละครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกว่าอากาศจะเย็นครับบ่เขาทาปันได รอบเมื่อกี้ครับผม ทุกผู้ทุกคน ทั้งเหนือทั้งใต้ก็มาพบปะกันแล้วครับ เสียงโซกันได้หลายได้หน่อยคนนะครับผม นะครับมันก็แล้วแต่จังหวะเนาะครับ สินอนเอาได้บาทนะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะมีการยามกันแล้วก็กู้เบ็ดเลยครับ เดี๋ยว พบกันใหม่นะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับติดตามกันนะครับผม เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผูกเปนอนครับเนี่ยผูกเปนอนเบิ่งเอาเบิ่งเอา ผูกเปนอน ใช้แสงสว่างพลังงานอาทิตย์ ครับอากาศเย็นดีครับบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ครับ เจอกันครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดีย่ำมื้อเช้าครับมื้อนี้เป็นวันที่8แล้วครับผม6 โมงกว่าแล้วได้เก็บขั้นเบ็ดกันแล้วครับผมบ่คือพี่น้องบ่คือมื้อนี้บ่คือครับ ครับแสงสว่าง ย่ำเช้า อากาศหนาวบ่คือหนาวหนาว ครับ นี่ก็ มหมานพี่น้องมหมานมันเจ็บเบ็ดแล้วในล่างเบ็ดแล้ว ตามด้วยผู้ใหญ่บ้านครับ กับท่านรองครับเฮ้ยท่านนายกครับ ครับล่างกันแล้วครับ บ่คือพี่น้องบ่คือ แล้วพบกันไหมนะครับอาจจะคลิปต่อไปนี่ ไปมองเก้าดีกว่า ติดพามาหน้าก็เสียเวลาหาแลน หาหม่องลง หม่องบ่เคยมาเนาะนี่เนาะหม่องใหม่ นะครับเดี๋ยวรออีก2คนมาที่ได้ไลฟ์วันนี้ได้ยักตัวเมื่อกี้นี่นี่มัน
ได้สามตัวครับตัวนั้นล่ะ
อ๋อ สตาร์ทรับหูรับตาเสียเมียซื้อก็ได้ โอเคครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับมื้อนี้เนาะ แต่คนละโล2โล ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนี่ก็แล้วเก็บกู้กันมาแล้วครับยังเหลือพ่อใหญ่แสงอยู่ไทยบุญเนี่ย
มาเบิ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยเอาน้ำพญแสงอีกแบ่งกันกินเฮาเอา
ครับผม ครับผมเบิ่งนี่ก็
นี่สองตัวนี่
ปรากฏนะครับ เรื่องใดประมาณอยู่3โลดอก
บ่ไปนี่บ่ได้ดอกอยู่นี่ประมาณ2 โล 2 โล
นี่แหละครับ อยู่มวนหัวมวนกันครับพี่น้อง ครับมันนี่ครับมาเบิ่งพ่อใหญ่แสนเป็นคนสุดท้ายนะครับพ่อใหญ่แสงเป็นคนสุดท้ายครับ เบิ่ง นะครับ
บ่แม่นมา
เป็นคนสุดท้าย
มันมาก่อนหมู่
ถึกปั๊บครับผมถึกปั๊บแน่นอนครับ2ตัวครับวันนี้ครับ
เล่าตรงไหนเนี่ย
มา
โอ้ยลืมว่าอะไรเห็นมันตีไว้ยุ่งในบุด้วย
ใส่บ้าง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 เดี๋ยว
บอกว่าไปยังเราผม
โอ้โหครับเบิ้งครับพี่น้องครับ พระเอกครับ
เอาว่างหันเนื้อเอาว่างเอาว่าง
แก่ตะเกาครับแก่ตะเกานะครับ
กัดเอา
ครับแก่ตะเกาครับผม
แย่เลยตัว 1 2 3 4 5 6 โต เอาท่าเอาท่าเอาท่า
ขนาดถึกลักไปแล้วก็มีได้เนี่ยมีการลักยามมันหรอ
เยี่ยม โอ้ยของผมนี่
เป็นพระเอกครับผมวันนี้ครับชูมือให้นะชูมือให้นะ
เอาใส่ถุงนี่ใส่ถุง
โอ้โห ขอบคุณครับ มื้อนี้ก็กลับบ้าน กลับบ้านกลับซองฮอดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอขอบคุณเอฟซี ขอขอบคุณเว้านัวหัวม่วนอีสานไทบ้านนะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับ ยูทูบเนี่ยครับผม ซอยแชร์กัน อีสานบ้านเฮา คนหูทำนบครับผม อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซอยไลค์ซอยแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ